จุฬาสองห้องการลาน สองห้องขนาด160เซน 150เซน สีแดง เชื่อมนี้ ข้างหลังจะเป็นสีนี้ครับผม นี่ ขั้นตอนเลย นี่ครับ ลายทหารครับ อันนี้จะเป็นก้านลานครับผม ก้านลาน อันนี้สีเหลือง ความแตกต่างระหว่าง ก้านลานกับไม้ไผ่ครับ ก้านลานไม้ไผ่ ความแตกต่างกัน สวัสดีครับวันนี้มาดูว่าวสองห้อง3ตัวครับตามพี่น้องก็จะมีขนาดเล็กสุดก็คือ100เซนครับผม แล้วก็ขยับมา120เซน แล้วก็ขยับมา150เซนครับผม พี่แดงครับพี่แดงใหญ่แล้วก็น้องกลางเป็นลายพรางทหารครับ แล้วก็น้องเหลืองเล็กสุดครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่งานไม้ไผ่ ทากาวด้านหลังจะเป็นสีนี้ครับผมนี่ครับเคลือบน้ำยาวานิชอย่างดีครับ ไว้วิ่งสีนี้ครับ ทำวิ่งเองนะครับผมแต่ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ครับ ก็พอแบ่งให้ได้ครับผมราคากันเองครับ อันนี้ทำไว้วิ่งเอง จะเป็นลายทหารครับผมแต่อันนี้จะเป็นก้านลานนะครับ นี่ครับไม้ก้านลานจะออกดำๆทำยากกว่าไม้ไผ่ธรรมดาทั่วไปครับ ไม้ก้านลาน ลายพันทหารครับ อันนี้น้องเล็กสุด100เซนสีเหลืองน้องเหลืองครับ นี่เป็นไม้ไผ่ครับงานไม้ไผ่ ธนูมีพร้อมทุกตัวครับ3ตัวแล้วแล้วก็ เราวิ่งทีเดียวตอนสิ้นปีแล้วกันครับรอลมหนาวครับ น้องเหลืองน้องเหลือง น้องเหลือง กลางทหารครับผม แล้วก็พี่แดงพี่แดง พี่แดงใหญ่ใหญ่สุดนี่สวยครับ3ตัวครับผม